สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง จุดแดง ไฝแดงที่อยู่บนมือ ภาษาหัตถศาสตร์เรียกว่าจุดสมผุสแดง ซึ่งถ้าจุดสมผุสแดงขึ้นบนมือ หมายถึงคุณกำลังจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ส่วนมันจะเด่นในด้านไหนบ้าง วันนี้เรามาติดตามพร้อมๆกันครับ ถ้าจุดสมผุสแดง เกิดขึ้นบริเวณใต้นิ้วก้อยหรือเนินพุธ โดยที่ไม่มีเส้นใดๆมาตัดกับจุด นะครับ คุณจะเด่นในเรื่องของการเจรจาค้าขาย นะฮะ คุณจะประสบความสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของคุณ มีผลกำไรที่เพิ่มขึ้น บางทีนะฮะ คุณจะมีออเดอร์เข้ามา แบบที่คุณตั้งตัวไม่ทันหรือคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ช่วงนี้นะครับ คุณจะเด่นเรื่องค้าขายหรือธุรกิจเป็นอย่างมากครับ ถ้าคุณมีจุดแดงนะครับ หรือไฝแดงเกิดขึ้นบริเวณใต้โคนนิ้วนาง หรือบริเวณ เนินอาทิตย์ นะฮะ เส้นจุดสีสดใสเลย ความหมายก็คือคุณนะครับ จะมีความสุขความสำเร็จดังที่คุณตั้งใจไว้ ถ้าคุณมีการสอบเลื่อนฐานะในหน้าที่การงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น นายสิบมาเป็นจ่ามาเป็นนายร้อยนายพันนะครับ รับรองว่าคุณสอบได้แน่นอนในช่วงนี้นะฮะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นทำเรื่องของเพจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านของคุณนะครับ ก็จะได้รับความนิยมชมชอบนะฮะ ได้รับเกียรติมีการยกย่องจากสังคม นะฮะ คุณจะมีโชคก้อนใหญ่ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยสำหรับใครที่ มีจุดบริเวณเนินอาทิตย์นี้นะฮะ ถ้าคุณมีจุดแดงบริเวณใต้นิ้วกลางหรือเนินเสา คุณนะครับจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้น ตามลำดับเลย บางทีนะฮะคุณอาจจะเป็นพนักงานราชการ นะฮะคุณก็จะได้สอบได้เป็น ข้าราชการนะครับ มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น นะฮะหรือคุณอาจจะได้รับการโยกย้ายไปรับตำแหน่งที่ดีขึ้น นะฮะ หรือแม้กระทั่งคุณทำงานเอกชนนะครับ คุณก็จะได้รับเงินเดือนได้รับโบนัส มีการแคนดิเดตตำแหน่งที่ดีขึ้น นะฮะ สำหรับใครที่มีจุดแดงบริเวณใต้นิ้วชี้หรือเนินพฤหัสบดีนะครับ คุณจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเล่าเรียนการศึกษา นะฮะ คุณอาจจะโชคดีหรือสอบชิงทุนสำเร็จในได้การไปเรียนศึกษาต่อต่างประเทศด้วย นะฮะ หรือถ้าบางครั้งคุณมีเรื่องของคดีความขึ้นลงขึ้นศาลกัน รับรองว่าคุณนะฮะชนะคดีแน่นอนในช่วงนี้ นะฮะ หรือถ้าเกิดมีภัยพิบัติในจังหวัดของคุณ หรือใกล้บ้านเรือนของคุณ คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติเหล่านั้นนะครับ จุดแดงของใคร ไปเกิดบริเวณใต้นิ้วโป้งนะฮะหรือบริเวณเนินศุกร์ คุณนะครับจะเด่นในเรื่องของ ความรักใคร่นะครับปองดองกัน นะถ้าใครที่ยังโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะพบรักหรือพบคนที่ถูกใจ นะฮะหรือถ้าเกิดคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะได้แต่งงานกันนะครับในช่วงนี้ แต่ต้องระวังนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะอาจจะมีรักซ้อนนะครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณต้องระมัดระวังให้ดี นะฮะแต่ส่วนสรุปแล้วในภาพรวมนะฮะจุดนี้ขึ้น ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะครับรักใคร่ปองดองกันอย่างดีนั่นเอง สำหรับใครที่มีจุดแดงขึ้นบริเวณเนินจันทร์นะฮะซึ่งติดกับส้นมือแล้วนะฮะ ความหมายก็คือคุณนะจะมี คนสนับสนุนอุปถัมภ์เกื้อกูลในหน้าที่การงานของคุณ นะครับเพราะว่ามันเด่นในเรื่องของบริวารเพื่อนฝูงนะครับหรือคุณอาจจะมี การเดินทางไกลนะฮะได้ไปเที่ยวมีความสุขกับกลุ่มเพื่อนๆของคุณ เรียกว่าถ้าจุดนี้ขึ้นเนี่ยคุณแฮปปี้เลยทีเดียว จุดสุดท้ายนะครับที่ผมจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้ก็คือ จุดแดงบริเวณที่ราบอังคารนะฮะหรือบริเวณกลางมือซึ่งมันเป็นบุ๋มๆนะฮะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะ ก็ เรียกว่าสำหรับใครที่ได้ปล่อยเงินกู้ให้เขายืมเงินต่างๆเนี่ยนะฮะคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินคืนอย่างแน่นอนเลย นะฮะหรือของใครที่เสียหายไปแล้วหรือว่าหายไป นะครับคุณก็จะได้คืนกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินที่คุณหวงแหนนะครับมันหายไปนะฮะคุณจะได้กลับมานะครับหรือถ้าเกิดใครจะเสี่ยงดวงนะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์มีลาภลอยนะฮะ สามารถที่จะเสี่ยงดวงได้นะครับ ใครนะฮะที่เป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลกันนะครับช่วงนี้ก็รับรองว่าคุณนะจะชนะคดีได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้มันขึ้นมามันโดดเด่นในด้านนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะครับคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะ หรือถ้ามีการแข่งขันต่างๆในช่วงนี้คุณได้ลงแข่ง นะครับไม่ว่าจะเรื่องของกีฬาเรื่องของการสอบคัดเลือกต่างๆนะฮะถ้าจุดนี้ขึ้นบริเวณที่ราบอังคารนะฮะคุณมีเกณฑ์ที่จะชนะอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมกัน ก็ฝากร่วมกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันในโอกาสต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ